แต่ว่าณตอนนั้นมันยังไม่ต้องการไงเพราะว่า ตรงนี้มันยังไม่ ไอ้นี่มันดีตรงไหนโอ้มันมีไอ้นี่ไงแรลลี่มันน้อยถูกไหม แรลลี่มันน้อยผมก็สามารถ น้อยไหมวะมันก็ไม่น้อยนะ อันนี้ก็ดูเยอะอยู่นะ มันมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ตัว ไม่ลองก็เอ้ยเฮ้ยผมกดโอ้ไม่ลองก็ไม่รู้ ผมกดผิด
ยินดีต้อนรับกลับมา
เอ้ยผมอาจจะเอ้ยเออโอ้ผมครับ บัดดี้พี่ทำให้มีไม่น่าได้นะเท่าที่ผมรู้นะ
ข้ามีนักสู้ใหม่มาให้เลือก อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
เพราะว่ามันไม่มีเผ่าไง พอมันไม่มีเผ่าเราจะไปไอ้นี่มันได้ไง ทางเดียวที่ทำได้คือ ใช้ reward turn 12อ่ะที่มันให้ Divine Shield กับ Wind Fury อ่ะ อันนั้นอ่ะคือวิธีเดียวที่ผมนึกออกตอนนี้ คาราเปสเลเตอร์
การต่อสู้
ดูเหนื่อยๆนะคุยไปหาว
เดือดเลย
ผมหาวเป็นเรื่องปกตินะ หาวดีหาวได้หาวดีหาวทุกวี่ทุกวัน ไอ้นี่ดีไอ้นี่ดีตรงนี้ โอ้ทำไมมินเนี่ยนแค่นี้นะเพื่อนเอ้ย ยังจากเกือบเสร็จกลายเป็น ไม่เสร็จแน่นอน โอ้ What the fuck are you doing bro?
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ เยี่ยม เดี๋ยวจะหามินเนี่ยนดีๆมาให้นะ
ต้องผมหามินเนี่ยนดีๆมา ถ้าอย่างนี้แสดงว่าบ๊อบน่าจะโดนพรบคอม
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ดูทรงแล้วบ๊อบน่าจะโดนพรบคอมอย่างเงี้ย นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อุ้ยมันไปเที่ยโอ้ไอซี ลองดูก็ได้เผื่อสู้ได้ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้หรอก อายุพิมเสนโบ อายุพิมเสน
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ผมต้องใช้ 12ทองตรงนี้ ครับเชียร์ ขาย พิมพ์ ลง What you have? Can I have it too? <laughs> Can I have it too? อุ้ยไอตัวนี้ก็ดีนะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้ามัน ขายหมดนี่อ่ะ เอาไอ้นี่ตบอ่ะ ชี้ อจะอิน โอโอ ตะเถนตกใต้ถุน
ชอบนะที่เจ้า
โอ้โห ตีกระจาย ไอ้สัตว์เอ้ยตีกระจายมึง ใครเขาเล่นตีกระจายกัน
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย
ใครบอกว่านครสัมีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
โอ้โหอันนี้คือฮะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
เป็นไงล่ะ กี่ตัวเนี่ยนับเอาสิ นับเอาสิว่ามีกี่ตัว โอ้โหไม่ตบตรงนู้นละเพื่อน โอ้โหเออ เอ้ย ก็แค่นั้นก็แค่นั้นอย่าต้องทำอะไรให้มัน มากไปกว่านั้นได้ไหม
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ โอ้โห
Stand by me
ก้าวหน้าใหญ่แล้ว
อือฮึสวย ไปโอเค
พร้อมให้บริการเต็มรูปแบบ
ไป ไป จิ้ม <laughs> ชิ้นนี้จะเยอะไปไหม ใจ ไอ้ชิ้นนี้ไปถูกไหม ชิ้นนี้ไป ชิ้นนี้ไป ชิ้นนี้ลงชิ้นนี้ลง ชิ้นนี้ อะไรไม่รู้อะผมต้องใช้ให้หมด ผมจะถืออะไรไว้ในมือไม่ได้เด็ดขาด
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
อืม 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 อืมขอบคุณครับ ที่ให้ผมได้ฟาร์ม จนหยดสุดท้าย อ่ะทีนี้คำถามคือผมจะฟื้นจากตรงนี้ยังไง ได้มาอะไรเนี่ยไม่ triple สักใบเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ถามจริงมึงบ้าปะเนี่ย
คลื่นซัดพัดขึ้นลม คลื่นซัดพัดขึ้นลม คืนชีพสู่ร่างสุดท้ายของเจ้า
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
โอ้โหไม่น่าซื้อเลยว่ะ มันจะแพง แพงแบบไร้สาระด้วย ผมน่าจะ หลอนเข้าขั้นแล้วตอนนี้
ขัดเกลาจนสมบูรณ์แบบ
โอ้คำรามและพันธนา
เจ้าพลิกสถานการณ์ได้แน่
ผมขอก่อนได้ไหม300พอไหม200อาจจะสู้ได้อาจจะ โอ้ยนี่ไม่ได้ตบซ้ำ ไอ้นี่ควรจะต้องได้ตบซ้ำ โอ้โชคดีที่เป็นงี้ อือฮึ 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 ได้อะไรมานี่ยั่วยุ Enter Effect อะไรเนี่ย
เมื่อกี้สุดยอดเลย
โอ้มีผีอ่ะ
ดันต่อไปนะ
อันนี้ งาทองหมดอ่ะ
พวกมันไม่มีทางพวกมันไม่มีทาง
อยากดูข้าไม่อยากดูข้าไม่
ข้าจะลองชิมทุกอย่าง ก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
จงหลับไหลไปตลอดกาล คู่คำรามและพันธนาการ
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
สวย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  กระดืด พี่อยากได้หมูหกที่ปลุกใจแล้วเล่นผลึกเลือดใส่ทุกตัวใช่ไหมครับนี่ ใช่อะ ต้องการ DY Shield ต้องการ DY Shield
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
โอ้โอ แล้วผมจะไอ้นี่ยังไงวะ ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วไอ้เชี่ยตีกระจายอีกแล้วไอ้ซัด
ระวังหมูหลุด
ผมแพ้อะไรรู้ไหม <laughs> ผมแพ้ <coughs> รีลอยเจงกระดิน
จงหลับไหลไปตลอดกาล
ระวังหน่อยข้าฟังเพลงอยู่
ไอ้เหี้ย กวนตีนเหรอเพื่อนมึงกวนตีนเหรอเพื่อน
อย่าบอกใครนะ
ไล่ตลาดไหน นึกว่าแพ้ใจเธอ ชิบหายแล้ว หายแล้ว อ้าวไอ้นี่กลายเป็นว่าไม่ตายปะ ต่อให้ไอ้นี่ตายมันก็ โอ้โห ไอ้นี่ไม่ได้ตีเลย เฮ้ยผมขอวนได้ไหมขอวนขอวนขอวนขอ ได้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 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปหาไปได้เวน ตายไหมตายตายไหมตาย ตายไหมตาย มันยังไม่เจอนี่เลยไหม โอ้โห
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ไม่น่า
กดดันต่อไปนะ
ไม่น่าเลยไม่น่าพูดมากเลย อันนี้ต้องกดไหม ผมอยากโกลเด้นนี่ ผมอยากได้ ไอ้นี่ไหม ผมอยากได้ไอ้ โอ้ อยากได้ซินโดเล่สเตชช็อต
ท้ายของเจ้า
อยากได้ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
โอ้ ไม่มีตีกระจายป่าวะ ผมทำได้เท่านี้แหละคุณสตาร์คผมทำดีที่สุดแล้ว
ดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เคยเจอตอนต้นเกมผมเจอหลายรอบแล้วผมคุ้นๆว่าผมเจอมันหลายรอบแล้ว แต่ว่าณตอนนั้นมันยังไม่ต้องการไงเพราะว่า ตรงนี้มันยังไม่ ฮีฮีบอย ฮีฮีบอย The power of หมูป่า บัตรเจม40แล้วอะ เฮีย The power of หมูป่า ปั๊ม หน้าหงายไปดิมึง ผีมาให้ผมได้ไหม ไม่ได้
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
มองเทน ไอ้เจ้านี่มีนั่นไหม มี The Power of หมูป่าไหม ปล่อยนี่ทิ้งเหรอ คือไอชิวไอ้นี่ จิม ไอ้สองตัวนี้ดีไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่ คอนในนี่อ่ะดีไวชิวคอนในนี่ โอ้ The Power of หมูป่า
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
โอ้โอ้ The Power of หมูป่าไหมล่ะมึง You just too good to be true.
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อือฮึ อย่ารีรอยตบตบนี่ตบนี่นะ อืม โอ้ โห The power of หมูป่า อืม อืม The power of หมูป่า เอาสิเอาสิ เอา powerful are you ไอ้เชี่ยมันโหดเหมือนกันเนาะถ้ามันได้อ่ะ นี่โหดจัดเลยอะ ดูบัตรเจมดิ50กว่าแล้วอะ โอ้บัตรเจมผม4,000แล้วอะ นี่โคตรโหดอะ โคตรโหดอะครับพี่ครับ
ใช่ฝีมือทางนี้นะ
ระวังหูหลุด
ค้นทุกซอกทุกกระดอง
You just too good to be true and get my eye.
ขัดเกลาจนสมบูรณ์แบบ
ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่นี่ไม่ได้ ผมโลภไม่ได้ผมต้อง
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
เท่าไหร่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  ว่ายังไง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 พี่ชายว่ายังไงพี่ชาย ว่ายังไงล่ะพี่ชาย ว่ายังไงล่ะพี่ชาย ปืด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 รวมพลัง อือหือ อือหือว่ายังไงล่ะพี่ชาย ยิงเอาอีกปืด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  อือหือนากาเหรอ อาชีคอมเชี่ยนี่มันเวอร์จัด โอ้โห ตัวมันโกงมากอะ